สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ก็ มาต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับ ความคืบหน้าของ ชิ้นงาน นะครับว่า เราทำกันไป ได้ขนาดไหนแล้ว นะครับ หลังจากที่ ทำคลิปให้ชมวิธีการออกแบบนะครับด้ามฝัก นะครับ เพื่อที่จะ เลือก ลายไม้หาตำแหน่งลายไม้ นะครับ กับการวางตำแหน่งเพื่อที่จะประหยัด ไม้ นะครับ ที่จะ ทำให้ได้มากที่สุด นะครับ วางตำแหน่งวางมุม หาตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับ ก็ทำคลิปออกไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้า นะครับ เกี่ยวกับงาน ที่ได้ ให้ชมไปเมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับก็ ทำปลอก นะครับ ใส่ปลอกนะครับ ใส่ปลอกคอ ครับ ใส่ปลอกคอพร้อม เจาะรู นะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของ ท่านใดที่อยู่จังหวัดไหนแน่นะครับ เพราะว่า พัสดุที่ส่งมานะครับ ไม่ได้แจ้งที่อยู่ของผู้ส่งเลย นะครับ คือโทรติดต่อกับช่างมานะครับว่า อยากจะให้ช่าง เข้าปลอกนะครับ แล้วก็เจาะรูกันให้ นะครับ ส่งด้ามกับปลอกมานะครับสิบด้ามด้วยกัน นะครับ ทั้งหมดสิบด้าม นะครับ ช่างก็ทำการ ใส่ปลอกแล้วก็ เจาะรูให้เรียบร้อย นะครับ ปลอกคอชนิดนี้เป็นปลอกคอเว้านะครับ เว้าโค้ง ครับ เป็นปลอกคอชนิดเว้าโค้งที่เราเคยบอกเราเคยแนะนำกันไปแล้วว่า เป็นปลอกคอที่ค่อนข้างจะ เวลาใส่จะใส่ยากสักนิดนึงกว่าปลอก ทรงกระบอกตัดตรงธรรมดา นะครับ ก็จะมีวิธี และ เทคนิคนะครับในการใส่ปลอกแบบนี้นะครับ เราก็ทำคลิป ออกไปแล้วนะครับ ให้ได้ชมกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้สาธิตให้ได้ชม นะครับ ท่านที่สนใจก็ลองกลับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วิธีการ เข้าปลอกคอ แบบโค้งเว้านะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะโค้งเว้าแบบนี้ นะครับ ก็จะ ใส่ยากนะครับ ต้องใช้ เจียสายอ่อนช่วย นะครับ ทั้งหมดสิบปลอกนะครับทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเตรียมส่งกลับ เดี๋ยวก็ต้อง โทรกลับไปติดต่อกับเจ้าของนะครับ เท่าที่ทราบเป็นพระคุณเจ้านะครับที่ ที่ส่งมานะครับ แต่ให้ลูกศิษย์ติดต่อมานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่วัดไหนจังหวัดอะไร นะครับ ส่วนมีดแล่เล่มนี้นะครับ ก็เมื่อวานก็ได้ทำการ ตัดให้ได้ชมกันไปแล้วนะครับ ตัดรูปฝัก นะครับ แต่ยังไม่ได้เจียวันนี้เจียขัดแต่งไว้เฉยๆ นะครับ พร้อมด้าม นะครับ ก็ยังไม่ได้ คืบหน้าไปไหนมากมายนะครับ เพราะว่ามาเสียเวลาตรงนี้ นะครับ ส่วน งานขวานนะครับ งานขวาน สองเล่มนี้ของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูประหลัดนะครับ ที่ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ว่าส่งมาให้ นะครับ อันนี้หัวใหญ่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร นะครับ ส่วนหัวเล็ก นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อวาน นะครับ มีการเอาด้ามออก นะครับ ที่ชนิดที่บอกว่าเอาออกผิดวิธี นะครับ โดยการตอกตรงส่วนนี้ นะครับ แล้วตอกตรงส่วนบนนี้ นะครับทำให้ รูปของขวานเสียหายนะครับ ก็ขัด แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่เห็นรอย ความเสียหายแล้วนะครับ อันนี้แค่ใช้ ใยสังเคราะห์ นะครับใยสังเคราะห์ จานสังเคราะห์ นะครับจานใยสังเคราะห์ขัดนะครับสองเบอร์นะครับ สี เทาหรือสีฟ้านะครับ กับสี สีดำสองสีนะครับ และอีกเล่มหนึ่งก็เป็นขวาน ห้านิ้วนะครับ ขวานไวกิ้งห้านิ้วแบนตองหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เป็น ชิ้นงานของผู้ใหญ่แมว นะครับ ด้ามอันใหญ่ นี้นะครับ ไม้สาทร นะครับ ตามที่ ร่างให้ชมกันไปเมื่อวาน นะครับ ก็จะเห็นความเก่านะครับ ความ รานของรอยไม้ร้าวของรอยไม้ แต่ มันแก้หายนะครับ เพราะว่าหนานะครับ เพราะว่าหนา มีความหนามาก นะครับ เราแก้ไขได้อยู่แล้ว นะครับ ขวาน ด้ามนี้ก็ อาจจะเป็นหัวของอันนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นหัวของอันนี้เลย นะครับ เป็นด้ามสาทรเป็นไม้สาทร นะครับ ส่วนอีกด้ามหนึ่งนะครับของ พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ นะครับ ก็เป็น อันนี้เป็นไม้ แสมสารนะครับ เมื่อวานก็อธิบายให้ฟังไปแล้ว นะครับ แข็งและก็เหนียวมาก นะครับทำใหม่ก็จะสีออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ จะ สีดำแซมเหลืองนะครับ สรุปแล้วก็คือสีจะออกดำๆ แล้วก็เหลืองสลับกันมีเหลืองแซม นะครับ ลายดำ นะครับ ก็จะใช้เป็น หัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวนี้ นะครับ หัวที่ โดนตอกออกมานี้ นะครับ ส่วนขวานไวกิ้งนะครับ ขวานไวกิ้งตองหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น ด้ามไม้ เป็นรากไม้นะครับ เป็นรากไม้มงคล นะครับดำไฟแต่ดำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะใช้ด้ามนี้นะครับ ก็ ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับลักษณะด้ามทรงด้ามนะครับ เราก็จะไม่ หยุดนิ่งอยู่กับที่ทำซ้ำแบบเดิมแบบเก่า นะครับ เราก็จะ ดัดแปลงไป เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ ลูกค้าจะได้ไม่ มี ความซ้ำซากนะครับ อย่าง ผู้ใหญ่แมวนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับ มีทุกคลิป นะครับ งานของผู้ใหญ่แมวมีทุกคลิป ทุกทุกชุดนะครับ เวลาขึ้นชิ้นงานก็จะมี ของผู้ใหญ่ขึ้นทุกชุดทุกชิ้นงานทุกชุดทุกครั้งนะครับ ชุดนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องพยายาม หาไม้ที่มีความแปลก ครับ แล้วก็ ลักษณะทรงต่างๆ ก็พยายามดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ ของเราอยู่ ครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ งานสำหรับงานวันนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ ส่วนงานด้ามก็จะส่งนะครับทำการส่งเดี๋ยว ก็จะติดต่อไป ยังเจ้าของด้ามนะครับว่า เสร็จแล้วนะครับ ขอที่อยู่นะครับ ส่งกลับไปหา เจ้าของ นะครับ ก็เพียงแค่โทรมานะครับ โทรมาสอบถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้รับปากว่าจะทำแล้วก็ขอที่อยู่ส่งมาเลย นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนง่ามหนังสติ๊กก็ทำ ยาม ว่างนะครับ ยาม ที่เครียดจากงานบางทีทำงาน ซ้ำๆนะครับ แบบนี้มันก็ เกิดอาการเครียด นะครับ บางทีมันคิดนึกอะไรไม่ค่อยออก นะครับ ก็จับเศษไม้เศษอะไรมา ทำเป็นง่ามหนังสติ๊กบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำลักษณะที่ ให้เป็นแปลกออกไปจากคนอื่นนะครับ เป็นการเอาเศษไม้มาต่อกัน นะครับ อันบนนี้เป็นไม้มะขาม นะครับ เป็นแก่นมะขาม นะครับ อันกลางนี้เป็นไม้มะไฟ ครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็น ไม้ น่าจะเป็นไม้ชิงชันหรือไม้พยุงนะครับ ก็ เห็นรอยต่อแบบนี้ไม่ต้องกลัวหักนะครับ เอ๊ะต่อไว้เฉยมันจะหักหรือเปล่าไม่หักนะครับ เพราะว่า ช่างได้ใช้ตะปูเกลียวนะครับ ยึด นะครับ ระหว่างรอยต่อจากตรงนี้อย่างทอดสีขาวกับไม้มะขาม นะครับ ก็ต่อกันไปแล้วนะครับ ตะปูเกลียวสามนิ้วสี่นิ้วนะครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็ ส่วน ตรง ด้านล่างสุดกับตรงกลางนะครับแล้วก็มายึดที่ท้าย นี่อีก ครับแล้วก็อัดตะปูเกลียวลงไป ไม่มีหลุด นะครับ อันนี้ก็ทำไว้ ยามว่างนะครับถือว่าเป็นยามว่างยามคลายเครียดนะครับทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับงานที่ไม่ต้องซีเรียสเลยมากมาย เพราะว่างานพวกนี้บางครั้งมันต้องใช้สมาธินะครับงาน ฝีมือแบบนี้ต้องใช้สมาธิเราต้องคิด อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำออกมาแบบไหนนะครับเราได้รูปทรงออกมาแล้ว แต่ว่าลวดลายของตัว ชิ้นงานเราจะเอาแบบไหนนะครับอย่างฝักอย่างเงี้ยนะครับ เราจะยกซุ้มแบบไหน ที่จะ ให้มันดูสวยให้มันดูแปลกตา นะครับให้มันดูต่างจากเล่มอื่น นะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่ รับซ้ำๆกันหลายๆเล่มนะครับก็พยายามจะทำไม่ให้เหมือนกัน นะครับ จะทำไม่ให้เหมือนกัน นะครับก็จะทำให้ รูปทรง ยังคงเดิมแต่ลวดลายต่างๆก็จะพยายามพลิกแพลงไป นะครับ อย่างตัวขวานด้ามขวานอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็พยายามดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ มีการเจาะรูที่ท้ายด้ามนะครับฝัง ปลอก ทองแดงนะครับเพื่อไว้ร้อยเชือกนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำนะครับมีการ แกะลายเชคเกอร์นะครับบนชิ้นงานนะครับ อาจจะเป็นช่วงท้ายของด้ามขวานบ้าง นะครับช่วงด้านหน้าบ้างนะครับฝังเหรียญครุฑบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับฝังลวดทองแดง นะครับเราก็หาแนวแปลกๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้มัน ลูกค้า นะครับดูซ้ำซากจำเจนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ กดติดตาม นะครับมนชัยคมในฝักนะครับถ้า สนใจในตัวงานสินค้านะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับสอบถามกันมาได้ ถามใต้คอมเมนต์นะครับช่างก็ตอบยากนิดนึง นะครับถ้าถามใต้คอมเมนต์ต้องระบุมาว่า เป็นสินค้าตัวไหน นะครับเป็นสินค้าตัวไหนอย่างสมมติท่านระบุว่า ขวานไวกิ้งห้านิ้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอบได้ครับ ถ้าถามรวมๆบอกราคาเท่าไหร่ช่างงงเลยครับช่างไม่รู้ว่าจะตอบตัวไหน นะครับบอกตรงๆว่าช่างงง นะครับถ้าท่านถามบอกมีดแล่ ห้าจุดห้า นิ้ว ราคาเท่าไหร่นะครับมีดแล่ หกจุดห้า นิ้วราคาเท่าไหร่ นะครับมันก็จะพอบอกได้ในราคาที่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างนะครับอย่างอธิบายไปเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่ง ปลอกคอปิดท้ายนะครับไม้นะครับมันก็จะมีส่วน หลักของเกี่ยวข้องกับราคาขึ้นมานะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ชมนะครับที่ ได้ชมคลิป ของช่องมนชัยคมในฝักถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างได้ทำคลิป เอามาให้ชมกันแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับในแต่ละคลิปที่ช่างลง นะครับส่วนใหญ่ก็จะลงทุกวันนะครับไม่คลิป สั้นก็คลิปยาวนะครับคลิปสั้นก็จะเป็นการอัปเดตงานของในแต่ละวันไป นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ